สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ แต่งแล้วจ้า น้องออนหมอสอง เปิดมูลค่าสินสอดอลังการจัดเต็ม น้องออนสละโสดแล้วควงหมอสองนพรัตน์เข้าสู่ประตูวิวาห์ในบรรยากาศสุดอบอุ่น เจ้าสาวเผยตื่นเต้นสุดๆ เมื่อเห็นครอบครัวและญาติญาติมีความสุขกับวันสำคัญของเธอ หมอสองเผยว่า สินสอดเน้นความหมายมงคลมากกว่า มูลค่า พร้อมมอบแหวน 5 กะรัตและต่างหู 4 กะรัตเป็นสื่อแทนความรักส่วนคำมั่นสัญญา แม้ไม่ได้พูดกันบ่อย แต่ทั้งคู่เชื่อว่าการทำทุกวันให้ดีที่สุดคือสิ่งสำคัญ ด้านเจ้าบ่าวปลื้มในความน่ารักและความคิดเป็นผู้ใหญ่ของออน ส่วนเจ้าสาวก็ประทับใจในความใจเย็นของหมอสอง พร้อมบอกว่าอยู่ด้วยแล้วรู้สึกเป็นตัวเองและดีขึ้นทุกวัน หวานขนาดนี้คนโสดตายเรียบ